กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามาพบกับ
พับกบ
ถูกแล้ว
โอเคอ่ะมาต่อกันเลยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงบอลฟุตบอลโลกที่ฮือฮากันใหญ่ระหว่าง อะไรนะครับเฮีย
ทีมชาติเบลเยียมพบกับทีมชาติเวลส์นะครับผม
เวลาตีสอง
45 นาทีของบ้านเราครับ
ครับ
ของคืนวันที่ 24 มีนาคม 2564 นะครับ
เบลเยียมขึ้นชื่อว่าทีมยักษ์ใหญ่ที่ชอบยิงถล่มทลายได้มาพบกันกับเวลเฮียคาดว่า วันเนี้ยเขาจะยิงได้กี่ลูกครับ
เฮียคาดว่าน่าจะยิง2ลูกขึ้นนะครับเกมเนี้ย
ครับขอทัศนคติพังทั้งสองทีมด้วยครับ
ครับก็ทีมชาติเบลเยียมนะครับ จะขาดเอเดนฮาซาร์ซึ่งได้รับบาดเจ็บอยู่แล้วครับผม
ครับ
ก็ มาดูฝั่งเจ้าบ้านเบลเยียม กันนะครับ
ครับ
ภายใต้การทำทีมของโรเบโต มาร์ติเนสเกมนี้จะไร้เงากัปตันทีมอย่างเอเดนฮาซาร์ที่ได้รับบาดเจ็บแค่รายเดียวทำให้คาดว่าเควินเดอะบอยนะครับจะจอมทัพของแมนซิตี้
ครับ
จะสวมปลอกแขนกัปตันลงสนามในเกมนี้ด้านจัดทัพในระบบ
ครับ
3-4-2-1 แนวรุก ที่น่าสนใจจะมีอเล็กซิส ชาเลอมาแกส ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับเอซีมิลาน
ครับ
จะลงเดินเกมร่วมกับยานิกกาลัสโกและตาเกนอาซา
ครับ
โดยมีโรเมโอลูกากูนะครับ หัวหอกทีมชาติ
ครับ ครับ
เบลเยียม
ครับ
ของสโมสรอินเตอร์มิลานจะลงล่าตะข่าย
ครับเรา
ในแดนหน้าครับผม
มา ฟัง ทางฝั่งทีมเยือนกันบ้าง
ครับผมส่วนทางด้านทีมเยือน ทัพมังกรแดงทีมชาติเวลส์นำทีมโดยแกเรตเบลกัปตันทีมชาติ วัย 31 ปีซึ่งไม่ใช่เขาคนเดียวที่มาจากสังกัดท็อตแนมฮอตสเปอร์ เพราะยังมีโจโรดอน กับเบนเดวี่อีกด้วยนะครับ
ครับ
โดยการจัดทัพเกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-3 แดนกลางจะวางเอทอนอัมปดูกับโจอันเลน คอยปั้นเกมสนับสนุน3ประสานแดนหน้าอย่างแดเนียลเจมปีกตัวจี๊ดของแมนยูนะครับกับ
ครับผม
คิปเฟอร์มัวจากคาร์ดิฟซิตี้และแกเรตเบลพร้อมลงล่าตะข่ายในนัดนี้ครับผม
ครับ ครับเฮียคิดว่าไงครับสองนัดเนี่ยเขาไม่ใช่ขออภัยครับสองคู่นี้
สองคู่นี้นะครับเฮียคิดว่าทีมชาติเวลน่าจะต้านทีมชาติเบลเยียมไม่อยู่ครับ เพราะแนวรุกของ เบลเยียมนี่ ถือว่าสุดๆแล้วครับ
ครับ มีคงความดุไว้อยู่แล้วเราตั้งแต่รอบก่อนแล้วล่ะครับ
ครับผม เฮียคาดว่าเกมเนี้ย
ครับ
เบลเยียมเก็บ3แต้มได้แน่นอนครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทีเด็ดเบอร์แปด
ติดตามข่าวสารอัปเดตใหม่ได้ที่ @teeno8 ได้เลยนะครับ